ตัวช่วยชีวิตของออนนะคะ สิ่งนี้นะคะทำให้ชีวิตออนเนี่ยง่ายขึ้นมากดีมากอันนี้ออนก็คือหิ้วกลับมาจากออสเตรเลียปีที่แล้วนะคะตรงกระจกเกาหลีนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกระจกมินิมอลนะคะที่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับออนอีกแล้วค่ะ ซึ่งสถานที่วันนี้นะคะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะคุ้นตามาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะออนมาทำคลิป home tour อี พี สามนั่นเองค่ะ ก็ อี พี วันนี้นะคะ เราก็จะพามาเปิดห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่า living room นั่นเองค่ะ เพราะว่าใน อี พี แรกนะคะ ก็จะเป็นการตรวจรับห้องนะคะ ส่วนใน อี พี ที่สองนะคะ ก็จะเป็นการตรวจรับห้องรอบที่สองนะคะ รวมถึงพูดในเรื่องของ mood and tone สไตล์การจะตกแต่งห้องของออนที่ออน plan ไว้ในตอนนั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอ อี พี ที่สามนะคะก็คือแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ออนก็เลยมาเปิดห้องให้ดูนะคะ อย่างที่หลายๆคนเนี่ย request กันไว้นะคะ โดย plan ของออนเนี่ยก็คือออนจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ จากเดิมที่ให้มานะคะ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นโครงการที่ fully furnished มาแล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่เราได้ในห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟานะคะ โซฟาใหญ่หนึ่งอันนะคะ มีหมอนในโซฟาสองใบนะคะ มีในส่วนของแอร์นะคะ มีทีวี สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ มีชั้นวางทีวี มีโต๊ะหน้าทีวีนะคะ แล้วก็มีโต๊ะอาหาร แล้วก็เก้าอี้ทานข้าวนะคะสองตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยมาพูดในเรื่องของไอเดียที่ออนบอกว่าเฮ้ยยังไงตกแต่งอะไรแบบไหนนะคะ กันดีกว่าอ่ะเราก็มานั่งโซฟาให้ดูกันเลยนะคะ นี่ก็คือตัวหมอนนะคะที่ให้มากับทางโครงการนะคะ ส่วนหมอนนะคะสี่ใบอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมอนที่ออนเนี่ยเอามาเพิ่มเองนะคะ เพราะออนรู้สึกว่าน้องแบบว่าน่ารักนะคะ น้องมีความแบบว่าฟรุ้งฟริ้งกลุ่มกริบนะคะ แต่ถ้าสังเกตกันนะคะ ตัวกระจกข้างหลังนี้นะคะ เป็นกระจกที่ออนมีการตกแต่งเพิ่มนะคะ รวมถึงระแนงไม้เนี่ยก็มีการกรุเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งอ่ะก็มาพูดถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ก็เลยจะมาแชร์เรื่องของ mood and tone แล้วก็สไตล์ที่ออนแบบว่าจ้าง interior มาตกแต่งกันนะคะ ด้วยความที่ออนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราจะย้ายเข้ามาเราอยากแต่งทุกอย่างให้เสร็จเลยนะคะ ระหว่างที่คอนโดเนี่ยกำลังสร้างกำลังรอตกแต่งกำลังรออะไรต่างๆเนี่ยออนก็เลยติดต่อหานะคะ คนที่เป็น interior นะคะ ผู้รับเหมาแล้วก็เป็น interior ในตัวเนี่ยไปนะคะ ซึ่งออนลองหาอยู่ประมาณ สิบ เจ้านะคะ ก็คือหลักๆเนี่ยก็ลองหาในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ Google บ้าง Facebook บ้างนะคะ พอเริ่มหาเจ้าหนึ่งนะอีก สิบ เจ้าก็คือแบบเด้งยิง ad ใส่ออนทุกวันนะคะ ออนก็ลองเออเขาเรียกอะไรอะนำเสนอในสิ่งที่ออนต้องการไป scope งานต่างๆ ที่มองไว้คร่าวๆนะคะ สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ให้ทางแต่ละเจ้าเนี่ย quote ราคามานะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ราคาแบบว่าหลักไม่ถึงแสนนะคะ จนถึงหลักแบบสี่ห้าแสนก็มีนะคะสำหรับห้องที่แบบต่อเติมเล็กน้อยนะคะ จนกระทั่งออนเนี่ยเผลอไปทักเจ้าหนึ่งนะคะ ซึ่งเจ้านั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ได้รับงาน scope ที่มันเป็น scope เล็ก เนื่องจากว่าถ้าจะต่อเติมเพิ่มแค่ไม่กี่อย่างเนี่ยมัน เขาไม่ได้รับในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าเขาเหมือนมีเพื่อนมีคนรู้จักเนี่ยที่รับทำในส่วนนี้ เขาก็เลยให้ contact เจ้านี้มานะคะ ซึ่งเจ้าเนี่ยก็คือชื่อพอใจไอเดียนะคะ ซึ่งตัวเจ้าของนะคะก็คือชื่อคุณหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นคนดูแลทุกอย่างคือตอบเองวิ่งหน้างานเองอะไรเองทั้งหมดนะคะทำให้ตอนที่เหมือนแบบว่าออนพูดคุยกับเขาปรึกษาเขาสอบถามเขานำเสนอสิ่งที่เราต้องการแชร์ไอเดียของเราไปเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเข้าใจอ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่รับเรื่องเองเลยเขาคุยเองเลยนะคะและที่สำคัญคือคุณหนึ่งเนี่ยคือเป็นทั้งคนออกแบบอะแล้วก็เป็นคนทำทั้งหมดคือเขามีโรงงานของตัวเองเขามีโรงงานไม้เขาสามารถจัดหาได้ทุกอย่างทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบในแบบ one stop service โดยที่งบไม่บานปลายโดยที่มันไม่วุ่นวายนะคะซึ่งออนเนี่ยก็คือแจ้งทางคุณหนึ่งไปว่าสิ่งที่ออนต้องการต่อเติมเพิ่มนะคะในส่วนของ living room นะคะก็คือหนึ่งนะคะจะมีกระจกเงานะคะตรงบริเวณหลังโซฟาเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ห้องเนี่ยมันดูกว้างขึ้นมันดูโปร่งขึ้นมันดูโล่งขึ้นนะที่สำคัญก็คือตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเราเพิ่มกระจกเข้ามาเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าช่วยทำให้แบบว่ามีการ flow ที่ดีขึ้นนะคะในส่วนของหลังโซฟาตรงนี้นะคะเราจะไม่ได้ติดกระจกทั้งหมดนะคะออนก็เลยเลือกเป็นเอาระแนงไม้มานะคะซึ่งก็จะมีการกรุระแนงไม้นั่นเองค่ะซึ่งถ้าลองสังเกตเนี่ยตัวระแนงไม้นะคะกับตัวสีโซฟาเนี่ยจะใกล้เคียงกันออนไม่ได้เลือกตัวระแนงเป็นแบบขาวขนาดนั้นนะออนเลือกขาวประมาณแบบขาวงาช้างหรือแบบตุ่นๆขึ้นมาหน่อยนะคะเพื่อให้มันแบบว่า matching กันนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของชั้นวางทีวีนะคะที่มีการต่อเติมเพิ่มเพื่อที่ว่าเราจะได้วางอะไรต่างๆได้ดีนะคะแล้วในส่วนของชั้นวางทีวีอ่ะเวลาวางปุ๊บอ่ะมันก็จะสะท้อนนะคะเข้ากับตัวกระจกพอดีนะคะเหมือนเป็นแบบว่า เป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะถ้าเราวางอะไรที่มันสวยๆงามๆเป็นโทนสีสดใสอะไรที่มีความสุขอะแล้วมันสะท้อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบว่าเสริมพลังในส่วนนั้นให้เรานะคะซึ่งในส่วนเนี้ยคุณหนึ่งก็คือไปดีไซน์ออกแบบมานะคะรวมถึงคุณหนึ่งเนี่ยถามว่าออนมีการแบบว่าสั่งเฟอร์นิเจอร์สั่งอะไรต่างๆมาเพิ่มหรือเปล่ารวมถึงแบบของใช้จุกจิกนะคะออนก็บอกไปว่าเออออนมีตัวตัวไอโคมไฟขนนกอันนี้นะออนมี plan จะเอาตรงนั้นตรงนี้วางไว้นะคะแล้วคุณหนึ่งเนี่ยก็ไปทำตัว ทรี ดี layout ขึ้นมานะคะแล้วส่งให้ออนดูเพื่อให้ออนมองเห็นภาพเพราะออนบอกเลยว่าออนเป็นคนไม่มีหัวเรื่องแบบการมองการอะไรขนาดนี้ออนนึกไม่ออกนึกออกไหมคุณหนึ่งก็คือทำตัว ทรี ดี layout เนี้ยขึ้นมาให้ออนดูนะคะเพื่อให้ออนเห็นว่าเอ้ยถ้าเสร็จแล้วโทนสีแบบนี้ถ้าใช้ของตกแต่งแบบนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะซึ่งตอนที่ออนทำออกมาออนแบบเฮ้ยสวยมากเลยอะแต่แบบในใจก็ลุ้นว่าของจริงมันจะเป็นยังไงของจริงมันจะสวยถูกใจเราไหมนะคะแล้ววันนี้นะคะได้แล้วค่ะของจริงก็คือสวยถูกใจเหมือนแบบเหมือนที่คาดคิดไว้เลยนะคะเพราะว่าคุณหนึ่งอะเอาพวกกระจกเอาสีเอาทุกอย่างอะวัตวัตถุอะเออเขาเรียกวัสดุอะเออมาให้ออนเลือกที่บ้านอะตลอดเลยนะคะว่าลองดูสีนี้ไหม matching แบบนี้ไหมเดี๋ยวขึ้นแบบว่า ทรี ดี ให้ดูอย่างนั้นอย่างนี้มันทำให้เราที่แบบ ไม่มีหัวด้านการแบบว่าคิดอะไรแบบเนี้ยมันเห็นแล้วมันนึกภาพออกนึกออกไหมก็คือเป็นอะไรที่แบบ happy มากนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาแบบว่าคนที่รับออกแบบตกแต่งบ้านแบบจบในคนเดียวแล้วราคาไม่แพงนะคะ อยากให้ลองติดต่อคุณหนึ่งนะคะ พอใจไอเดียดูนะคะ ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือคุณหนึ่งอ่ะไม่ใช่คนที่ราคาถูกที่สุดนะมีคนที่ถูกกว่านี้ แต่ออนเลือกคุณหนึ่งเพราะคุณหนึ่งอ่ะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากๆนะคะ แล้วระหว่างในการที่เราพูดคุยเอ่อเริ่มดำเนินงานอะไรต่างๆประมาณเดือนกว่าเนี่ยคือคุณหนึ่งแบบดีมากๆ ถ้าบอกว่าติดงานตอบช้าก็คือไลน์ทิ้งให้เราไว้ก่อน หรือมีอะไรคุณหนึ่งก็จะแบบเดี๋ยวผมช่วยเข้าไปดูครับ ขนาดวันที่มาเลือกเฟอร์นิเจอร์เลือกผ้าม่านคุณหนึ่งก็คือเข้ามาช่วยดูช่วยเลือกสีช่วยเลือกผ้าเพราะว่ารู้ว่าแบบเฮ้ยเราไม่ค่อยรู้ แล้วมันทำให้ทุกอย่างออกมาแล้วมันแบบถูกใจเรามากนะคะ ถือว่าเป็นแบบเจ้าที่แบบ หนึ่งคือใส่ใจลูกค้ามาก สองคือมีความตั้งใจในการทำงานมาก สามคืองานละเอียดมาก สี่ก็คือไม่เทงานไม่ไรแน่นอน ตรงเนี้ยคือเพื่อนออนแบบทักคุณหนึ่งแบบเตรียมให้คุณหนึ่งแบบทำงานต่อไปแล้วก็คือแบบ happy มากจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนอื่นๆของห้องกันบ้างดีกว่านะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตรงเนี้ยจะเป็นกระจกเงานะคะ ซึ่งกระจกเงาเนี่ยคุณหนึ่งอะเอาแบบมาให้ออนดูหลายแบบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าออนเลือกอันที่มันเป็นโทนแบบสีธรรมชาติอะไม่ได้เป็นสีชานะคะ เพราะถ้าสีชาเนี่ยมันจะทำให้หน้าเหลืองนึกออกไหมออนก็เลยเลือกเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นบานใหญ่นะคะสามบานเรียงกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นระแนงไม้นะคะ ที่กรุขึ้นมาก็จะต้องเป็นไม้ที่แบบว่ากันปลวกกันชื้นอะไรต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะตัวหมอนหมอนน่ารักนะคะ อันนี้ออนสั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือสั่งมาจากจีนนะคะ เพื่อแบบเพิ่มความ cute เพิ่มของตกแต่งต่างๆนะคะ ในส่วนของไอตัวผ้าห่มนะคะ อันนี้นะคะออนหิ้วน้องนะคะ กลับมาจากออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียเขาจะมีเหมือนห้างแบบไม่ใช่ห้างอะเป็นเหมือนแบบ Target Target ก็คือ feel แบบ Big C Lotus บ้านเราแต่เขาจะขายสารพัดสิ่งนะคะ และหนึ่งในสิ่งที่แบบควรค่าแก่การซื้อมากๆ ก็คือของแต่งบ้านค่ะ เพราะว่าราคาไม่แพง น่ารัก cute นะคะ แล้วแบบโทนสีอะไรทุกอย่างก็คือดีมากค่ะอันนี้ออนก็คือหิ้วกลับมาจากออสเตรเลียปีที่แล้วนะคะ นี่มาให้ดูกันต่อนะคะ ความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้นะคะก็คือโต๊ะนะคะ โต๊ะหน้าทีวีนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นแบบว่าสี copper นะคะ แล้วตัวขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ copper ทั้งหมดนะคะ ซึ่งตัวตัวสี copper เนี่ยคือเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นสีแบบ signature ของโครงการเนี้ย ซึ่งมันจะ matching กับตัวโต๊ะกินข้าว เก้าอี้กินข้าว รวมถึงในพวกก๊อกฝาหัวฉีดต่างๆ ในห้องน้ำนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาใช้โทนสี copper เนี่ยเพื่อเพิ่มความแบบว่า luxury ขึ้นมา แต่มันจะเป็น luxury ที่ดูมินิมอลดูไม่ได้เป็นแบบ Luxury แบบเก้าอี้หลุยหรือแบบงาช้างอะไรแบบนั้นนึกออกปะเออออนไม่ได้ชอบแบบนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยออนก็เลยชอบนะคะในในเรื่องของพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มานะคะ ส่วนอันนี้นะคะน้องกล่องทิชชู่ฟรุ้งฟริ้งนะคะที่ออนสั่งมาเพิ่มนะคะเพราะออนรู้สึกว่ามันเพิ่มความเป็นผู้หญิงที่แบบวางไว้เอาเป็น prop ถ่ายรูปก็น่ารักนะคะ อันนี้ออนสั่งจาก Lazada นะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากได้ลิงก์ที่ออนสั่งมานะคะเดี๋ยวออนจะแนบไว้ใน description box ข้างล่างให้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าออนคือคนที่สั่งมาลองทั้งหมดแล้ว และรู้ว่ามันตรงปกหรือไม่ตรงปกนะคะ อันไหนที่ไม่ตรงปกก็คือเก็บไปเลยนะคะ ไม่เอาแต่ว่าอันไหนที่มันตรงปกมันเลิศมันดีนะคะ ออนก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะอยากให้ซูมดูกันนะคะ นี่ค่ะพรมนะคะ พรมอันนี้นะคะ ขนาด สอง เมตรคูณเมตรหกนะคะ คือน้องเป็นพรมแบบพรมขาวๆที่แบบนุ่มนิ่มมากขนปุยมากนะคะ แล้วก็คือใหญ่มากนะ วางตรงโซฟาที่นั่งแบบสามคนอย่างเงี้ย คือสบายมากนะ คือแบบสามารถแบบวางได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็วางไปถึงข้างหลังเลยนะ มันคือมันมันใหญ่อะมันผืนใหญ่มากนะคะ แต่เชื่อไหมว่าขนปุยแบบนี้นะคะ ผืนใหญ่ขนาดนี้ราคาไม่ถึงพัน อันนี้คือไม่ถึงพันนะคะ ไม่ถึงพันเลยนะคะ ออนสั่งมาจาก Lazada เหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงที่ออนสั่งมาเนี่ยเหมือนพวกหน้าร้านต่างๆเขายังไม่ได้เปิดให้เข้าไปเลือก ออนก็เลยแบบเออเออสั่งมาแล้วกัน ก็เป็นอะไรที่เกินคุ้มอะแล้วก็คือ Amazing กับราคาไม่ถึงพันมากนะคะ เดี๋ยวออนก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะคะ ใครอยากได้นะเขามีหลายสีมาก แล้วก็มีหลายไซส์มากนะคะ ก็เข้าไปสั่งกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกมุมนึงบ้างนะคะ กับอีกมุมที่ออนภูมิใจนะคะ คือเป็นมุมที่มีความแบบว่ามินิมอลนิดๆ Korea หน่อยๆนะคะ แต่ก็เป็นมุมที่ออนรู้สึกว่าเออมันก็สามารถใช้ถ่ายงานได้จริงนะ นี่มาให้ดูมุมนี้กัน มุมนี้เลยค่ะ มุมกระจกเกาหลีนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกระจกมินิมอลนะคะ ที่แบบว่ามีความโค้งมีความอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไซใบสักปลอมนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราเลี้ยงต้นไม้ปลอมเสมอนะคะ แล้วก็มีแบบว่าน้องพรมแบบว่าฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยออนชอบเพราะว่าอะไรนะคะ มันเป็นมุมที่เหมือนกับว่าเราสามารถแบบว่าถ่ายรูปนึกออกไหมแบบแชะ แชะอะไรแบบเนี้ย คือเป็นมุมที่เราแบบสามารถถ่ายรูปแบบ blogger style ได้ หรือว่าถ่ายรูปโชว์ outfit ต่างๆ ถ่ายรูปแบบว่าโชว์แบบว่า matching เสื้อผ้านะคะ หรือมุมที่เราอยากจะแบบเซลฟี่แบบว่า checklist ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยมุมตรงเนี้ยพอมันสะท้อนอะกับตัวโซฟาข้างหลังที่มันมีความแบบว่าวางไว้น่ารักอะมันทำให้ห้องมันดูแบบว่า ดูมุ้งมิงขึ้นมา ดูน่ารักขึ้นมา หรือตรงเนี้ยจะนั่งลงไปก็ได้นะคะ เนี่ยสมมุติว่านั่งลงไปนึกออกปะ แล้วเราก็จะแบบถ่ายรูปฟริ้ง โฆษณาเสื้อผ้า โฆษณาโชว์แหวน หรือเราจะเอาแบบว่าเพิ่มความมินิมอลนะคะ เราก็ขยับแบบต้นไม้อย่างเงี้ยเข้ามาแบบเนี้ย คือมันก็ได้มุมที่แบบถ่ายรูปถ่ายงานต่างๆได้เยอะแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรที่วางเก้าอี้จิ๋วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือซื้อมาจาก Target ที่ออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ ซื้อก่อนกลับแล้วก็แบกกลับมานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเอาตัวเหมือนพรมขนแกะเนี่ยมาวาง แต่ด้วยความที่มันจะตีกับพรมขาววันนี้นะคะอ้อมก็เลยตัดสินใจว่า เอ้ย เราเอาตัวเนี้ยมาวางแทนละกัน มันจะได้มีความแบบว่าขาวเขียวชมพูอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ห้องแบบว่าดูมีมิติมากขึ้น ถ้าเราเบื่อสีไหนนะคะ เราก็สลับสีเปลี่ยนสีเอานะคะ ห้องเนี่ยมันก็จะดูไม่น่าเบื่อนะ อ่ะ ในส่วนของทีวีนะคะ อันนี้ก็คือทีวี สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยให้มานะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีนะคะ ที่ทางโครงการให้มาเหมือนกันนะคะ ความเก๋ก็คือเขาเป็นแบบเนี่ยเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งออนเนี่ยก็จะเก็บพวกแบบว่า prop สำหรับถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยเก็บไว้ให้มันแบบว่าเรียบร้อยดูไม่รกนะคะ และถ้าสังเกตนะเห็นปะว่าชั้นวางทีวีมันก็จะมีระแนงไม้นะคะ ที่ matching กับตัวระแนงไม้นะคะ ที่ออนให้ทางคุณหนึ่งพอใจไอเดียนะคะกรุเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบว่า match กันแบบคุมโทนกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเก็บพวกแบบ first aid kit อะไรต่างๆ แบบทั่วๆไปนะคะ แล้วออนก็จะซื้อที่เป็นแบบว่ากล่องอย่างเงี้ยมาเก็บของให้มันเรียบร้อยอะ่ะ หรือแม้กระทั่งตรงเนี้ยออนก็คือเก็บนะอ่ะเป็นอะไรวะ เออ อย่างตรงเนี้ยออนก็คือจะเก็บพวกรีโมทแอร์รีโมททีวีไว้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าออนชอบให้ทุกอย่างมันดูแบบเก็บเข้าที่อ่ะ โดยที่แบบไม่กระเด็นออกมา คือจะมาวางอย่างเงี้ย หรือแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่ได้อ่ะ เออคือจิตตกอ่ะ นึกออกปะออนก็จะเก็บทุกอย่างเข้าที่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ต้นไม้ปลอมอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ถ้าใครแบบอยากรู้ว่าออนซื้อต้นไม้ปลอมจากไหนนะคะ ทักมาได้นะ เดี๋ยวออนเอาลิงก์ร้านให้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ปลอมที่น่ารัก แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เทียนหอมอันนี้นะคะ ได้มานะคะ ที่นั่งกินข้าวเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ ที่ทางโครงการให้มาอ่ะ เห็นไหมว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นสี copper นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ matching กันทั้งหมดนะคะ ส่วนกรอบรูปนะคะ อันนี้ออนเอามาติดตั้งเองนะคะ เพราะว่าออนมองว่าถ้าเรามาตั้งอะไรตรงเนี้ยมันควรจะมีแบบว่ากรอบรูปน่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ อันนี้ออนก็เลยไปจ้างนะคะ น้องที่รู้จักกันเนี่ย น้องเค้กนะคะ ให้วาด ซึ่งก็คือเป็นออนกับน้องแพริสแล้วก็น้องซิดนีย์นะคะ ส่วนตอนแรกพอเราจ้างอันนึงแล้วเราก็เฮ้ยจริงๆอ่ะถ้ากรอบเดียวมันโล่งไปนึกออกปะออนก็เลยตัดสินใจลองทำกรอบรูปอีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะคะอันนี้ออนก็เลยดีไซน์เองนะคะว่า onnbaby Home Sweet Home นะคะ โดยถ้าลองสังเกตเนี่ย mood and tone ต่างๆเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบว่าคริสต์มาสในตัวนะคะ เพราะว่าออนเนี่ยเป็นคนเกิดเดือนธันวา เกิดวันที่แบบว่าใกล้คริสต์มาสเราก็จะเลยมีความแบบว่า อินกับคริสต์มาสมากๆนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาที่มันเป็นเดือนแบบช่วงคริสต์มาสมันจะมีความสุขมากๆ เราก็เลยอยากจะเอาความสุขนั้นความรู้สึกนั้นอะเอามาไว้ในบ้านของเราให้เวลาที่เราเข้ามาแล้วมันมีความสุขตลอดนะคะออนก็เลยเลือกเอาพวกแบบว่า mistletoe อะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นของตกแต่งเพิ่มนะคะ ส่วนข้างบนส่วนข้างบนภูมิใจมากนะคะ หิ้งพระมินิมอลค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เชิญแบบว่าพระเข้ามานะคะ เพราะว่าเลิกเลิกที่จะเชิญพระเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดนะคะ ก็คือ สิบหก ธันวานะคะดังนั้นเนี่ย ก็คือทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าตอนคุณย่ายังอยู่เนี่ยก็คือคุณย่าก็คือบ่นกรุบนะคะว่าคอนโดเก่าเนี่ยเอาพระแบบว่าวางไว้แบบบนตู้เย็นได้ยังไงอะไรอย่างนี้ นี่ก็เลยสั่งสั่งนะคะหิ้งพระมินิมอลนะคะมาจาก Lazada เหมือนกันนะคะ ถูกมากน่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย อะไรประมาณนี้นะคะ คือถูกมากๆนะคะและดีมากๆเลยก็คือเจาะติดกับผนังไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ลิงก์หิ้งพระนะ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันได้นะคะ เดี๋ยวออนแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลยอ่ะมาถึงสิ่งที่อยากจะพูดวันนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ มาดูมาดูนี่เลย เดี๋ยวเราให้ดูกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวช่วยชีวิตของออนนะคะ สิ่งนี้นะคะทำให้ชีวิตออนเนี่ยง่ายขึ้นมาก โดยเฉพาะเวลาที่เราแบบว่าอยู่คอนโดบางทีเรามีถ่ายงานแกะของอะไรต่างๆ มันมีทั้งฝุ่นทั้งเศษกระดาษเศษเครื่องสำอาง ตัวนี้นะคะ Roborock เอส เซเว่น Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะนะคะ ที่มาพร้อม Auto Empty Dock นะคะ หรือเรียกว่าเป็นแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะคะ ซึ่งออนบอกเลยว่า Amazing มาก น้องเขาแบบสุดมากนะคะ แล้วช่วยให้ชีวิตออนแบบง่ายขึ้นมากนะ เดี๋ยวเรานะคะจะชวนทุกคนลงมานั่งไปด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวเครื่องน้องเขานะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเขาก็คือ Roborock เอส เซเว่น Plus นะคะ หรือว่าออนเนี่ยตั้งชื่อเขาว่าน้อง Snow นะคะ น้อง Snow ก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเครื่องเขาอะสวยมาก เป็นแบบสีขาวดูแพงดูดี คือแบบวางอยู่ในห้องออนอะแล้วเหมือนเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งดูเหมือนเป็น gadget อย่างหนึ่งนะคะ วางไว้แล้วคือดูแบบดู cute มากๆนะคะ แต่ใดๆคือน้องเขาเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่อัจฉริยะจริงๆ อันนี้คือไม่ได้แบบ เคลมแบบ overclaim ใดๆนะคะ เพราะตัวนี้นะคะเราสามารถตั้งเวลาเลือกเวลาจัดการทุกอย่างนะคะแบบ real time นะคะผ่านแอป Roborock ได้เลยนะคะออนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะให้น้องเขาเนี่ยทำความสะอาดในห้องไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่นนะคะ หรือแม้แต่ห้องครัวห้องน้ำนะคะ ที่สำคัญเนี่ยออนสามารถเลือกได้นะคะ ว่าออนเนี่ยจะให้น้องเขาทำความสะอาดห้องนี้บริเวณนี้เวลาไหนแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดแบบเบาๆธรรมดานะคะ หรือว่าเป็นการทำความสะอาดแบบว่าล้ำลึกนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยคือเราสามารถตั้งนะคะ จากการที่เราเนี่ย mapping ห้องนะคะ แล้วเราก็ตั้งทั้งหมดได้เลยนะคะ ที่สำคัญที่สำคัญน้องเขาแบบฉลาดแบบ beyond ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเราสามารถตั้ง red zone ได้ red zone นะคะก็คือบริเวณที่เราไม่ต้องการให้น้องเขาเข้าไปทำความสะอาดบริเวณที่เราต้องการเว้นไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเรา mapping ห้องนะคะ จากตัวเอ่อแอป Roborock ทั้งหมดเนี่ยน้องเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อถ้าห้องนี้เนี่ยถ้าตั้งเวลาไว้ สิบโมงน้องเขาก็จะเดินออกมาทำความสะอาดแบบนี้ ตอนนี้ทุก สิบ โมง หรือว่าห้องนอนเนี่ยถ้าเราตั้งเวลาไว้เที่ยง น้องเขาก็จะมาทำความสะอาดทุกเที่ยงแบบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวออนนะคะจะยกน้องเขาออกมาให้ดูนะคะ นี่นะคะจะเป็นหน้าตาเครื่องเขานะคะ ให้ดูความแบบว่าดูดีพรีเมียมนะคะสำหรับสาย gadget นะคะบอกเลยนะคะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกในโลกนะคะ ที่มีเทคโนโลยี Sonic Mopping นะคะ จะมีแรงสั่นสะเทือนนะคะถึง สามพัน ครั้งต่อนาทีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะมี Auto Lifting Function นะคะ หรือว่าแรงยกแรงถูแรงกดนะคะ ซึ่งตัวนี้เรียกว่าเป็นเครื่องเดียวนะคะ ที่มีแรงกดนะคะถึง หกร้อย กรัมเลยนะคะ แล้วก็มากกว่าเครื่อง เอส ไฟว์ Max นะคะ ถึง สี่ เท่าเลยนะคะทำให้เวลาที่ดูดฝุ่นถูทำความสะอาดเนี่ย คือเขาทำความสะอาดได้ดีมาก เก็บฝุ่นเก็บอะไรได้แบบเนียบมากกริบมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสิ่งนี้ค่ะ Auto Empty Dock นะคะ หรือว่าเครื่องเก็บฝุ่นอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เขาจะมาด้วยกันเลยนะคะทำให้เวลาที่ตัวน้องสโนว์เนี่ยทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วนะคะ น้องเขาก็จะตึ๊ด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 นะคะ กลับมาที่เครื่องนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวเครื่องเก็บฝุ่นอัตโนมัติเนี่ยก็จะทำการเก็บฝุ่นเข้าไปนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องคอยเก็บฝุ่นเทฝุ่นทิ้งบ่อยๆนะคะ ประหยัดเวลาสะดวกสบายมากนะคะ และไม่อยากจะบอกนะคะว่าเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องแรกในโลกนะคะ ที่ได้รับการรองรับนะคะจาก TÜV Rheinland นะคะและ Emit Health Group นะคะถึง สอง ที่เลยนะคะ ว่ามีพลังแรงดูดนะคะที่คงที่มากๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขายังสามารถช่วยขจัดฝุ่นนะคะ และสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยเทคโนโลยี VibraRise นั่นเองค่ะ ดังนั้นบอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะอยู่นะคะ อยากแนะนำ Roborock เอส เซเว่น Plus เครื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาแบบจัดการทุกอย่างผ่านแอปได้ เรียลไทม์ได้ ตั้งเวลาตั้งโปรแกรมสามารถปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้ แล้วน้องเขาก็คือทำงานเองได้ทั้งหมดนะคะ แล้วเขาเก็บกวาดทุกอย่างดูดทุกอย่างคือแบบละเอียดมากนะคะ เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากราคาปกติเนี่ย หกหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อนะคะ ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวออนเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะคะ ออนก็จะได้ใช้น้องเขาทุกวันนะคะ เพราะว่าออนชอบให้ห้องแบบสะอาดตลอดเวลานะคะเอาวันนี้นะคะเราก็พูดกันมาเยอะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งห้องนะคะ interior design ที่ออนใช้นะคะ แล้วก็พวกข้าวของต่างๆนะคะ แต่ก่อนจะจบกันไปนะคะ ขอพูดสิ่งนี้อีกนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเป็นโคมไฟขนนกนะคะ ซึ่งออนได้มาในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เก๋ป้าแต่ว่าอันเนี้ยคือสั่งมาจากจีนนะคะ ก็ต้องรอของประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแล้วน้องแบบใช้งานได้จริงๆออนก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ แล้วตัวเส้นขนเส้นอะไรก็โอเคนะ จริงๆอยากจะซื้ออีกอันนึงนะคะที่เป็นแบบขนยิ่งใหญ่อลังการแต่อันนั้นมันเกือบ สองหมื่น ก็แบบแพงไปเอา สองหมื่น แบบมาซื้ออย่างอื่นดีกว่านะคะ ก็เลยจบที่อันนี้นะคะไม่ถึง หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเข้ากับห้องนะคะ เสริม mood and tone ได้ดีนะคะ ดูมีความฟุ้งฟิ้งแต่ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุ้มนะคะ ถ้าหากใครอยากได้ลิงก์นะคะ เดี๋ยวออนก็แปะไว้ให้ใน description box ข้างล่างเหมือนกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะถูกใจกับห้อง living room เล็กๆของออนนะคะ ที่ออนตั้งใจแต่งนะคะ แล้วถ้าหากใครนะคะมีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามนะคะ หรือว่า ดี เอ็ม on inbox on เข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะจะไปดูห้องไหนจะไปโชว์ห้องไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะออนก็ขอจบกันไปเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ